ข่าวพักค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบสอง กันยายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์เย็นนี้ขอเสนอ หงมายังไงพร้อมปาดผีคว้าซ็องกาเร่นะ โดยลิเวอร์พูลเตรียมลงสนามแย่งตัวอิบราฮิม ซองกาเร่กองกลางของ พี เอส วี ตามการรายงานจากทางการโชแมคคาโตโดยมิดฟิลด์ชาวไอวอรี่โคสต์มีข่าวโยงว่าได้รับความสนใจจากทางแมนเชสเตอร์เมื่อช่วงทำการตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนที่ผ่านมาแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะนักเตะเลือกต่อสัญญากับทีมดังเนเธอร์แลนด์ไปถึงช่วงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งแข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ยังได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอาทิเช่นเวสต์แฮมหรือเลสเตอร์ซิตี้แต่ตอนนี้มีหงแดงที่พร้อมลงสนามอีกทีมแต่ตามการรายงานระบุนะว่าแม้ทางซองกาเร่นั้นเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่ไปสดๆร้อนๆเมื่อเดือนที่ผ่านมาแต่ทางปีศาจแดงเองยังคงจับตามองอย่างใกล้ชิดขณะนั้นเองต้องเจองานหนักเพราะทางฝั่งลิเวอร์พูลนั้นสนใจอยู่เช่นเดียวกันครับโดยปีศาจแดงอาจจะหวนกลับไปล่านักเตะชาวไอวอรี่โคสต์อีกครั้งเมื่อโอกาสมาถึงแต่ฝั่งทางชิคเก้นคอปก็พร้อมแข่งขันในศึกนี้เพราะช่วงที่ผ่านมาหงแดงก็มีปัญหาแดนกลางที่ประสิทธิภาพนั้นลดลงไปเยอะพอสมควร โดยปัจจัยสำคัญในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นกับพื้นที่หรือโควต้าแชมเปี้ยนลีกซึ่งหากนับปัจจัยนับเวลานี้ทางหงแดงเองก็ถือไพ่เหนือกว่าผีแดงอยู่พอสมควรและหากฝ่ายแรกผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปได้ก็ยิ่งจะทำให้ได้เปรียบในการเจรจาช่วงตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับดอนนี่มองในแง่ดีทีมใหญ่ขึ้นช่วยยกระดับแข้งนะโดยดอนนี่ฟันเดอร์บิกกองกลางของแมนเชสเตอร์มองโลกในแง่ดีว่าการมีสโมสรทีมที่ใหญ่ขึ้นนั้นช่วยให้นักเตะทุกคนแกร่งขึ้นมากยิ่งขึ้น โดยอีริกเชนฮากเจ้านายคนใหม่เสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลายรายทั้งทางไทเรล มาเลเซีย ริซันโด มาชิเนส คริสเตียน เอริกเซน การอส กาเซมิโล อันโทนี และก็มาตินดูบราฟกาโดยเฉพาะการเสริมในแดนกลางยิ่งทำให้โอกาสของมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์รายนี้น้อยลงไปและก็ยิ่งน้อยลงไปอีกอย่างไรก็ตามทางฟันเดอร์บิกยังมองในแง่ดีนะว่าการมีทีมใหญ่ที่มากขึ้นเนี่ยจะยิ่งช่วยให้ทีมแกร่งขึ้นไปอีกด้วย แม้ว่าจะต้องการลงเล่นมากกว่าแค่ซ้อมก็ตามทีนั่นเป็นเพราะทีมที่ใหญ่ขึ้นจะช่วยทุกคนการมีตัวเลือกมากมายจะทำให้ทุกคนดีขึ้นและสำหรับสิ่งนี้เราต้องการจากผู้เล่นที่ดีจำนวนมากฟันเดอร์บิกได้กล่าวกับทางแมนยูรีวิวผมชอบที่จะได้ลงเล่นในเกมมากกว่าแค่ซ้อมแต่นั้นผมชอบมันมากเลยนะนั่นคือวิธีที่มันควรจะเป็นสโมสรใหญ่เสมอและเรานั้นต้องการสิ่งนี้เพื่อประสบความสำเร็จและมีทีมที่แข็งแกร่งในครั้งนี้ ผมคิดว่ามันดีมากเลยนะกับสิ่งที่เรามีในตอนนี้สำหรับฟันเดอร์บิกเนี่ยลงเล่นในช่วงสามเกมแรกของซีซั่นโดยลงเป็นตัวสำรองทั้งหมดสามเกมรวมเวลาทั้งหมดสิบเก้านาทีเท่านั้นในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ เอริคเซ่นชูแม็กโทมิเนเจ๋งชี้เข้าขากันมากยิ่งขึ้นนะโดยทางคริสเตียนเอริคเซ่นกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชื่นชมการเล่นของสกอตแม็กโทมิเนคู่หูในแดนกลางพร้อมชี้นะว่าตอนนี้เล่นเข้าขากันมากยิ่งขึ้น โดยแข้งทีมชาติสกอตแลนด์เป็นหนึ่งนักเตะที่โดนวิจารณ์ผลงานจากแฟนบอลในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับนักเตะเก่าอย่างทางโปรคีนที่บอกว่าไม่ดีพอในการค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยทางเอริคเซ่นรู้สึกประทับใจกับการทำงานของแม็กโทมิเนโดยบอกกับทาง เอ็ม ยู ที วี นะว่าสกอตนั้นทำได้ดีมากเลยนะและผมคิดว่าคุณสามารถมองเห็นได้ในเกมนี้ ผมคิดว่าในช่วง สองถึงสาม เกมแรกของเรานั้นมองหากันอยู่บ้างและดูว่าเราควรอยู่ตรงไหนแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเรานั้นเริ่มประสานงานกันได้แล้วและก็ดียิ่งขึ้นและมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่คุณควรจะเป็นแบบนั้นรวมถึงเพราะค่าคำแนะนำจากผู้จัดการทีมเพราะมีตำแหน่งที่เขาอยากจะให้เราอยู่ดังนั้นอย่างแรกเลยนะเราต้องโฟกัสกับคู่หูและในขณะเดียวกันเราต้องโฟกัสว่าผู้จัดการทีมต้องการจะให้เราเป็นยังไงผมคิดว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีแต่เมื่อคุณชนะเกมมันก็ง่ายที่จะมองกลับไปและก็สร้างความมั่นใจและลืมความผิดพลาดเล็กน้อยที่คุณทำและก็จำแต่สิ่งดีโดยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราปรับปรุงได้แต่มันเป็นเส้นทางที่ดีที่เรานั้นดำเนินอยู่ในเวลานี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แบบเดิมนะมีแต่วอดวายห้าเรื่องที่แมนยูควรจะทำก่อนโดดเข้าตลาดนักเตะในช่วงหน้าหนาวนี้โดยก่อนอื่นเลยอยากจะให้เห็นนะฮะความเห็นของแกรี่เนวิลที่มีต่อการทำธุรกิจของแมนยูในตลาดลูกหนังรอบล่าสุดนี้ โดยที่จริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการจะจ่ายเงินราวประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์แต่กลับกลายเป็นว่าต้องมาวอดวายมหาศาลมากถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เราเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนกับพวกเกรเซอร์มันมีปัญหามากมายฉะนั้นก็มีการประท้วงและก็ทุ่มเงินเพื่อพยายามทำให้แฟนบอลสงบลงก่อนจะซื้อตัวแบบตื่นตระหนกอย่างที่เห็นได้ชัดเจน โดยการขอซื้อตัวกาเซมิโร่กับแอนโทนีเกิดขึ้นสองวันก่อนศึกแดงเดือดซึ่งชัดเจนว่ามันคือจังหวะที่พวกเขาต้องการนักเตะเข้ามาแต่นั่นไม่ใช่แผนการซื้อตัวตั้งแต่แรกจริงอย่างที่นาเนฟนะฮะแกหล่นความคิดเห็นเอาไว้นะครับและต่อไปก็คือสิ่งที่แมนยูควรจะทำในเรื่องนี้ โดยคราวนี้เขาบอกว่าหนึ่งนะครับผมล็อกเป้าหมายที่ตนเองอยากจะเอานะตั้งแต่เนิ่นๆไปเลยและส่งพวกแมวซุ่มแมวมองเนี่ยไปดูฟอร์มการเล่นอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ฤดูกาลนี้เลยดีกว่าไหมดูนานๆดูยาวๆดูให้แน่ใจนะว่าเป็นของจริงและก็พิจารณานะว่าเข้ากับระบบหรือเหมาะสมกับเคมีของปีศาจแดงได้หรือเปล่าซึ่งหากเตรียมตัวล่วงหน้าดีๆและจัดการตอนที่มีเวลามากมายตัวเองนั้นก็คงไม่ถูกขูดรีดจนค่าตัวแพงจนเกินจริงขนาดนี้ ต่อมาข้อที่สองตำแหน่งที่ต้องการที่สุดในตอนนี้ก็คือกองหน้าตัวเป้าเพราะคริสเตียโนโรนัลโดนั้นใกล้หมดสภาพแล้วแถมหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ขณะที่มาคัสแรชฟอร์ดกับทางอองโตนี่มาร์ซิยานก็เหมือนจะกลายพันธุ์เป็นหน้ากึ่งปีกซะมากกว่าไม่ใช่ผู้เล่นประเภทจะถล่มตะข่าย ยี่สิบ ดอกต่อฤดูกาลซะหน่อยนะ จะมาข้อที่สามว่าแล้วงานนี้แมนยูควรจะส่งคนไปสเกลฟอร์มการเล่นของหัวหอกตัวเป้าที่มองยังไงนะฮะและทำจมูกบานเข้าจมูกบานออกใส่อย่างทางเบนจามินเซสโกวิกเตอร์โอซิมเฮมทามี่อับราฮัมคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูและก็อีวานโชนี่ดีกว่าไหมว่าแล้วขอถามคุณอยากจะเอาใครกันแน่และเอาใครเข้ามาในตอนนี้ จะมาข้อที่สี่ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางระดับคุณภาพหากอยากจะพุ่งชนความสำเร็จแมนเชสเตอร์นั้นก็ยังต้องการอยู่นะครับแต่ก็อยากจะให้เอริกเทนฮากนั้นลืมแฟรงกี้ไปซะเดี๋ยวเสียเวลาอีกและพุ่งเป้าไปที่จูดเบลลิงแฮมของดอร์ทมุนด์ดีกว่านะ อันหนึ่งทราบกันดีนะว่าลิเวอร์พูลกับเชลซีก็จ้องตานักเตะดาวรุ่งรายนี้ซึ่งพังจะขยโยกบกบั้นเด้านะฮะด้วยความเร็วสูงเหมือนกันแถมมีภาษีดีกว่าแต่สื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานนะว่าแมนยูเข้าทางคุณแม่ของน้องจูดเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะหาตัวแทนจากดาบิด เด เคอาตั้งแต่ตอนนี้เลยโดยเฮเดฟแกฝังหนอกที่โอ๊ลด์แทฟฟอร์ดมานานกว่าสิบปีแล้วมันไม่ได้มีอะไรใหม่ๆอยู่แล้วบทซีซั่นนี้ก็น่าจะถึงเวลาเปลี่ยนตำแหน่งนายทวารอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องไปมองหาไกลที่ไหนเพราะของใกล้ตัวอย่างทางดีนแฮนเดอร์สันที่ปล่อยให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวไปนั่นนะครับของดีเลย นี่ก็เป็นการพูดถึงห้าประเด็นนะฮะแมนยูที่กำลังจะโดดเข้าตลาดนักเตะในช่วงหน้าหนาวนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะส่งคนไปสเกาไหมงานนี้ยังไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวจอมากันครับ มาร์ซิยันชูบรูนี่แข้งเจ๋งสุดที่เคยร่วมงานกันด้วย โดยกันที่ทางอองโตนี่มาร์ซิยานยกให้เวนบรูนี่เป็นเพื่อนร่วมทีมดีที่สุดเท่าที่เคยร่วมงานกันแถมยังบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดมีนิสัยที่ดีและขยันที่สุดแล้วโดยทางอองโตนี่มาร์ซิยานกองหน้าของทางแมนเชสเตอร์สโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษข่าวยกย่องเวนบรูนี่นะว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมดีที่สุดเท่าที่ตนเคยร่วมงานด้วยซึ่งดาวเตะชาวฝรั่งเศสย้ายจากทาง อาร์ เอส โมนาโกมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์เมื่อช่วงปี สองพันสิบห้า ทำให้เขามีโอกาสได้ร่วมงานกับบรูนี่ในสีเสื้อปีศาจแดงราวสองปีก่อนที่ปลายหลังจะบอกลาทีมและกลับไปเล่นกับทางเอเวอร์ตันในครั้งนี้ โดยมักซิยานให้สัมภาษณ์กับทางฟรองฟุตบอลสื่อของฟุตบอลชื่อดังของเมืองน้ำหอมนะว่านักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นด้วยหนึ่งรอต้องเป็นเวนบรูนี่เขาทำเพื่อทีมอยู่เสมอเขามีความกระตือรือร้นหรือว่าความละเอียดรอบคอบเขาไม่มีการเล่นละครอะไรทั้งนั้นเขาเป็นอสุรกายและเป็นนักเตะที่ถือเป็นแบบอย่างที่ดีในเมื่อเราคุยกันถึงเรื่องความจริงใจต่อกันดังนั้นผมก็สามารถพูดถึงเวนบรูนี่ได้อย่างเต็มปากเต็มคำเขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นด้วยเขาทำเพื่อทีมอยู่ตลอดอยู่แล้วเล่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่เสมอและก็ไม่โวยวายมากจนเกินไปซึ่งแข้งวัยสิบแปดรายนี้ก็ได้กล่าวยกย่องคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะว่าเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเขาเป็นคนที่ถ่อมตัวเป็นอย่างมากเลยนะและยังเป็นคนที่ขยันที่สุดด้วยเรามักจะคุยกันอยู่เสมอตอนที่เราเข้ายิมในช่วงเช้าก่อนที่จะลงซ้อมในสนามผมได้ดูสิ่งที่เขาทำได้และมันก็สมเหตุสมผลที่เขาจะทำได้ดีแบบนั้นเขาคือคริสเตียโนโรนัลโดยังไงล่ะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ